ครับวันนี้ เรา สั่งมดไอชื่นมาแล้วเขาก็แถมมดเขี้ยวดาบเดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันเลยนะครับ แกะได้นะ แกะยากนะนี่แกะยากมากเลยครับ นี่ได้หมดแล้วเราก็จะตัดไปนี่ นะครับ นี่ครับแกะได้แล้ว นี่เขาแถมมดกระโดดมาด้วยเดี๋ยวให้ดูนะครับ ห่อซีลอย่างดีมากเลยเนี่ยครับ นะครับ แกะออกมาดูกันก่อน ก็ไม่รู้นะครับว่าไหนคือไอชื่อไหนกระโดดเพราะมันคล้ายกันมากเลย เดี๋ยวต้องแกะไอ้พลาสติกที่อยู่ข้างใต้ก่อน ติดแน่นมาก นี่ได้มาแล้ว ขอ ติดตรงนี้อีกนะ นี่นะครับได้มาแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันเร็ว ว่าอันไหนจะคือไอชื่นอันไหนจะคือกระโดดนะครับ แกะยากเหมือนกันนั่นนะครับมันติดกัน ห่อซีลมาดีมากเลย เดี๋ยวให้ ชัดๆ ห่อซีลอย่างดีมากเลย เขาน่าจะกลัว มาดูอันนี้ก่อนก่อนอย่างแรกเลย ผมไม่รู้นะว่าจะเป็นกระโดดหรือว่าจะเป็น หรือว่าจะเป็นไอชื่น โอ้ โอ้ย ก็ผมอยากได้มดนักล่าบ้าง มีแค่มดนู่นมันก็ เห็นแล้วครับน่าจะเป็นมดกระโดดอันนี้มดกระโดด อันนี้กระโดดนะครับ ลองแกะกันก่อน แกะยากมากเลยเดี๋ยวเราตัดตอนที่แกะสองอันนี้เสร็จเลยนะครับ ตอนนี้เราก็แกะเสร็จแล้วใช้เวลาประมาณ สิบนาทีนะครับสอง สองหลอดนี้ เดี๋ยวเราจะให้ดูไอชื่นก่อนเลยนะครับ ตอนที่เราแกะเสร็จตอนที่เรายังไม่ได้ถ่ายเราให้หนอนนกไปนะครับ นี่ไอชื่น ไอชื่นมีมดงานแล้ว นะครับ ไม่กล้ากลัวหนอนนกนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูมดกระโดด กระโดดก็ นางเดี่ยว นางเดี่ยวไม่มีไข่เหมือนจะของเพิ่งจะจับได้นะครับ ที่เราร้านที่เราสั่งมา เขาแถมอันนี้แถมนะครับ ดีมากๆเลย ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ขอฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามนะครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตสองรังนี้นะครับ